เรื่องแรกนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เอ่อย้อนกลับไปนะวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เรื่องเล่านี้ออกอากาศปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องที่ฮือฮามาก
ครับ
อืม
ในฝั่งของทางด้านของ The Shock นะฮะ
ค่ะ
มีคนมากดดูย้อนหลังเนี่ยเยอะมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัปเหร่อคนหนึ่งฮะ
อืม
ค่ะ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องเรื่องนี้ให้ชื่อว่าเมนแตกเมนอะเมนที่ใช้เผาศพอะครับผม
อืมเมรุเผาศพ แตก
อ๋อ
เออเมนแตกแต่จะเป็นเมนแตกแบบไหนเนี่ยเรามาฟังรายละเอียดของเรื่องเล่าเรื่องนี้กัน
ค่ะ ได้เลยค่ะพี่
นะครับเริ่มสตาร์ทเลยก็คือเรื่องเล่าเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมขอเกริ่นก่อนละกันบางช่วงบางตอนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบคนฟังดูแล้วคนมองดูแล้วเหมือนเอ้ยมันจะแฟนซีไปหรือเปล่าดูเหนือธรรมชาติไปหรือเปล่าต้องบอกเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
ยอมรับทุกความคิดเห็นแต่ว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ อืม
นะครับกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่บุญ
ค่ะ
นะฮะพี่บุญคนนี้คือเขามีอาชีพเป็นสัปเหร่อครับอยู่ในสายของสัปเหร่อทำเรื่องของพิธีกรรมเรื่องงานศพเนี่ยมาประมาณยี่สิบสองปีละที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ
อืม
ทีนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งย้อนกลับไปสักประมาณหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามีเคสเคสหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนน
อืม
รถสิบล้อเนี่ยไปชนเข้ากับจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ไปชนอีท่าไหนไม่รู้แหละฮะทำให้รถบรรทุกเนี่ยไปบดขยี้เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้แหละฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยถึงกับเสียชีวิตโดยลักษณะของศพที่เสียชีวิตคือตัวและหัวขาดออกจากกัน
อื
อา แยกร่าง
ม
ตัวเนี่ยถูกบดทับหัวก็ถูกบดทับแล้วก็เรื่องตรงที่น่าจะเป็นจุดแรกที่แปลกก็คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปอย่างที่เกิดเหตุฮะก็ไปทำหน้าที่อย่างที่พวกเขาได้ทำกันทีนี้พอไปสืบสวนอยู่นะพื้นที่นี้กลายเป็นว่าศพที่บอกว่าหัวขาดเนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนเจอแต่ส่วนตัว
อืม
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 หัวหาไม่เจอ
ครับ
อ้าว
หายังไงก็หาไม่เจอครับก็เลยเอ่อมีการติดต่อกับทางด้านของญาติผู้เสียชีวิต
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยญาติผู้เสียชีวิตก็เลยนำศพเนี่ยอ่ะเอาไปทำพิธีกรรมก่อนละกันก็เอาไปไว้ที่วัดที่พี่บุญที่ทำหน้าที่สัปเหร่ออยู่นี่แหละฮะ
ค่ะ
หลังจากที่พี่บุญได้ศพมาแล้วเนี่ยนะครับวันแรกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพอเอาศพมาไว้ที่วัดเอาไปไว้ในโลง
อืม
แต่ว่าจะยังไม่มีการตอกฝาโลงซึ่งปกติแล้วเวลาที่ได้ศพมาเอามาไว้ในวัดเนี่ยจะทำพิธีกรรมอะไรก็ตามแต่ต้องไว้ในศพแล้วก็มีการตอกตอกฝาโลงให้แน่นหนาแต่ว่าศพเนี่ยเคสเนี้ยหัวไม่มีเ
แต่อันนี้ไม่ตอก อืม
อืม
ขาก็เลยเอาแค่ฝาโลงเนี่ยไปแปะไว้ยังที่ยังโดยที่ไม่มีการตอก
ค่ะ
นะครับช่วงเย็นก็มีการทำพิธีรดน้ำส่งน้ำศพได้แหละฮะ
อืม
ผ่านมาจนถึงช่วงเวลาสักประมาณค่ำๆก็จะมีพระนี่ฮะนิมนต์พระมาสวดอภิธรรมศพในขณะที่พระท่านกำลังสวดอยู่คืนแรกนะครับแล้วก็มีญาตินั่งเอ่ออยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับอยู่ๆขณะพระสวดไฟที่อยู่ในศาลาเกิดดับขึ้นมาปึ๊บ
อืม
ดับโดยไม่มีสาเหตุ ทางญาติก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไปถามทางด้านของสัปเหร่อที่ดูแลในเรื่องของงานศพด้วยสัปเหร่อก็เลยบอกอ๋อมันเป็นไรหรอกที่ศาลาเนี่ยไฟมันตกบ่อย
ค่ะ
อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าเอ่อวัดแห่งนี้เวลาจัดงานเนี่ยระบบไฟมีอยู่แค่สองเฟสยังไม่ถึงสามเฟส
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ไฟสว่างมากๆเข้าบวกกับเครื่องขยายเสียงเนี่ยมันอาจจะทำให้มีจังหวะของไฟที่มันตกลง
ขัดข้องอ๋อ
อา ไฟกระชาก
นะครับนะฮะหลังจากนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่พระท่านก็กลับไปญาติบางส่วนก็กลับไปแต่ก็ยังมีญาติบางส่วนที่ยังอยู่ที่ศาลาอะไรเงี้ยผ่านไปจนถึงรอบดึกครับในคืนวันแรกช่วงประมาณสักห้าทุ่มใกล้เที่ยงคืนได้ครับในขณะที่พี่บุญเนี่ยนะครับเขาก็กำลังเคลียร์ศาลาดูแลศาลาที่จัดงานอะไรเงี้ยเตรียมงานในวันพรุ่งนี้ทำนู่นนี่นั่นอยู่ อยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามา
อืม
ที่ศาลานะครับเดินเข้ามาไม่ได้เดินมาตัวเปล่าแต่เดินถือหัวมาด้วย
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วต้องบอกว่าคนที่เดินเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ผี เป็นคนจริงๆแต่ว่าถือหัวหัวของผู้ที่เสียชีวิตในเคสเนี้ย
อ๋อ
เออ
มาให้พี่บุญ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาคุยกับพี่บุญว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขับรถสิบล้อ นะครับ
อืม
ช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็หาหาหัวหาอะไรเนี่ยหาไม่เจอแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยผมกลับไปที่บ้านเนี่ยนะฮะผมก็ไปลองตรวจดูปรากฏว่า
อืม
หัวที่เขาหากันไม่เจอเนี่ยมันไปติดอยู่ในล้อด้านหลัง
โอ
อา
ที่เป็นรถสิ้บล้อ
ย
ครับ
ที่มันเป็นล้อคู่นะครับ
เออ
ล้อด้านหลังที่เป็นคู่กัน
เป็นคู่กัน
จะมีช่องกลางอยู่
จะมีช่องกลางเล็กๆหัวไปติดอยู่ตรงนั้นในลักษณะของสภาพของหัวที่บี้แบนถูกกดกระแทกตาบุบเข้าไปจมูกดั้งหักเนี่ยนะฮะ
อ่า
ครับ
อืม
นะครับเขาก็เอาใส่กล่องมาแล้วก็มีการพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็เอาหัวให้พี่บุญพี่บุญก็หลังจากพูดคุยเสร็จนะฮะเขาที่เป็นคนขับรถสิบล้อเนี่ยก็ลากลับไป
อืม ครับ
อืม
พี่บุญก็เลยเอาหัวมาใส่ในโลงศพนะครับ
อืม
ใส่โลงศพเสร็จก็มีการตอกฝาโลง ปึ้งปังปึ้งปังเสร็จจบภารกิจไปในคืนแรกเช้าวันที่สองเนี่ยก็เลยมีการโทรบอกญาตินะครับของผู้เสียชีวิตว่าตอนนี้ศพผู้เสียชีวิตเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยครบสมบูรณ์แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
มีส่วนหัวส่วนตัวเรียบร้อยแล้วก็มีการทำห่อผ้าตอกลงศพให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะฮะผ่านไปทั้งวันจนมาถึงช่วงกลางคืนที่จะต้องมีการสวดศพอยู่ต้องบอกก่อนว่า ศพที่เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตในลักษณะของอุบัติเหตุคนไทยเมื่อก่อนเชื่อกันว่าเป็นศพที่ตายโหง
อืม
อืม
เขาจะไม่เก็บจนครบเจ็ดวันเขาจะเก็บอยู่แค่ประมาณสักสามวันแล้วก็จะทำการเผา นะครับนี่คือ
ความเชื่อ
ส่วนของความเชื่อ
ครับ
อืม
พอมาคืนวันที่สองนะครับ ช่วงที่นิมนต์พระมาส่งมาสวดเสร็จนะครับก็ปกติเหมือนเดิมมีญาติของผู้เสียชีวิตมาเพิ่มเติมมากขึ้น ก็ทำตามกระบวนการพิธีกรรมผ่านไปจนกระทั่งพระท่านนิมนต์กลับนะฮะก็มีการเคลียร์ศาลาเหมือนเดิมเหมือนทุกอย่างแต่ว่าวันนี้อาจจะมีในส่วนของญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ศาลาเพื่อที่จะค้างคืนนอนอยู่ที่เมรุเนี่ยอยู่กับศพเพราะว่าส่วนใหญ่วัดตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีญาติพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของความเชื่อเนี่ยก็ยังนอนอยู่กับที่เมรุด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
รวมไปจนถึงสัปเหร่อด้วย
อืม
อืม
แล้วคืนนี้นะฮะเป็นคืนที่แปลกมาก เพราะว่าพอผ่านช่วงเวลาช่วงหัวค่ำไปเริ่มไปจนถึงประมาณสักช่วงเที่ยงคืนได้
ครับ
จำได้ว่าญาติที่เป็นญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็นั่งดื่มกันบ้างทานข้าวกันบ้างบ้างกันหลับบ้างพี่บุญเขาก็ทำนู่นนี่นั่นอยู่ในศาลาแต่อยู่ๆเนี่ยเสียงมันเกิดขึ้นมาเสียงหนึ่งทำเอาทุกคนนี่แบบเฮ้ยอะไรมันมีเสียงที่ดังมาจากในโลงดังปึ้ง
เฮ้ย เอาเลย
แล้วคิดดูว่าโลงศพอะจากที่มีการตอกอะครับตอกอยู่มันปริออกมา
ครับ
อ๋อ
ถ้าจินตนาการคือศพเนี่ยมันจะมีฝาด้านบนด้านท้ายแล้วก็ด้านข้าง
อืม ค่ะ
แต่ฝาด้านข้างเนี่ยที่หันมาทางด้านของญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยมันปริแล้วก็แตกออกมา
เออ
อา
อุ้ย
ศพทะลักไหลออกมาจากโลงศพ
จริง
ไอ้หยา
ไหลลงมากองอยู่ที่พื้นญาติก็แตกเลยเฮ้ยศพเฮี้ยนเฮี้ยนอะไรก็ว่ากันไป
เออ
เออ
ด้วยความที่แบบพี่บุญเองเนี่ยอยู่ในสายงานมาประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยเอาล่ะอาจจะมีอาการตกใจอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมแต่ก็คุมสติได้มากที่สุดก็ไม่เป็นไรก็เลยเรียก
อืม มืออาชีพ
มามาเก็บศพก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
นะก็เรียกกันมาในความคิดเบื้องต้นของเอ่อสัปเหร่อพี่บุญเนี่ยเขาคิดว่าเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาเอาโลงสำรองที่ทางด้านของมูลนิธิเนี่ยต่างๆเขาเอ่อบริจาคเอาไว้เอามาใส่ศพชั่วคราวก่อน
อืม ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยแจ้งเจ้าภาพไปว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนโลงศพนะ
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะฮะช่วงจังหวะที่พี่บุญไปเอาโลงศพมาวางเอาไว้เนี่ยก็มีทั้งพี่บุญแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตมาหาศพ
ครับ
ศพก็ไหลอยู่ข้างล่างตรงแท่นที่วางโลงศพนั่นแหละฮะ
อืม
อืม
ปรากฏก็หยิบศพขึ้นมาวาง
อืม
เสร็จแล้วก็จะไปหาหัว
โอ้
แต่กลายเป็นว่าหายังไงหัวหาย
เอาหายอีก
หาไม่เจอ
เออ
นะครับก็เลยแบบเฮ้ยพี่บุญตกใจทำยังไงดีปกติแล้วเนี่ยลักษณะของศพที่วางเนี่ยเขาจะวางอยู่บนแท่นหน้าเชิงตะกอนถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าศพเนี่ยไหลลงมาปุ๊บเนี่ยอยู่ที่ด้านล่างตรงแท่นศพกับหัวก็น่าจะอยู่แถวนี้
อืม
อืม
แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีเรื่องแปลกคือหัวเนี่ยมันกระเด็นตกออกไปนอกเมนซึ่งเอ่อเมนที่ว่าเนี่ยถ้าใครเคยไปงานศพจะรู้ว่ามันจะมีบันไดซ้ายขวา
เออ
อา
สูงอยู่นะ
สูงอยู่
ค่ะ
ครับ
หัวนี่กิ้งดุกๆลงไปทางด้านด้านซ้ายของเมน
อืมอืม
ผ่านไอ้ตัวกดเจดีย์ไป
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปติดอยู่ตรงกำแพง กำแพงข้างเมนที่ว่ามันจะมีเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อที่เอาไว้ใส่อัฐิของผู้ตายผู้เสียชีวิตผู้วายชน
อะฮะ
อืม
ครับ
ต่างๆแล้วหัวเนี่ยอยู่ๆเนี่ยมันกระเด้งขึ้นไปอยู่ในช่องของที่เก็บอัฐิช่องหนึ่งที่ไม่มีเอ่ออัฐิของผู้เสียชีวิตเป็นช่องสี่เหลี่ยมเปล่าๆ
เป๊ะ ครับ
แล้ววางในลักษณะแบบตั้งงานแล้วหันหน้าเข้ามาหาทางเมน
อุ๊ย
เหมือนเอ่อประหนึ่งว่ามีคนเนี่ยหยิบหัวขึ้นไปวางอยู่ในช่องนั้นแล้วระหว่างนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็มีบางคนก็ช่วยทางด้านของพี่บูลหาหัวถือไฟฉายบ้างส่วนพี่บูลเองเนี่ยเขาจะใช้ไฟฉายที่คาดหัวเหมือนไฟส่องกบนะฮะ
ครับ
อืม
ก็รู้แล้วว่ามีชาวบ้านที่บอกอยู่นั่นไงอยู่นั่นไงพี่บูลก็เลยลงไปพอลงไปเสร็จเนี่ยภาพแรกที่เห็นก็คือเหมือนหัวตั้งอยู่ในช่องของที่เก็บอัฐิฮะด้วย
อืม
อืม
ความที่เขาเอ่อเป็นสัปเหร่อเขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เขาก็เลยใช้มือขวาเนี่ยฮะช้อนลักษณะของหัว
ครับ
อ๋อ
ขึ้นมา
อ
อ๋อ
โดยที่ใบหน้าของเขาเนี่ยหันมามาหาช้อนอุ้มขึ้นมาเอาไปเก็บไว้ที่โลง
า อืม
อืม
จังหวะที่พอช้อนกลับขึ้นมาเสร็จเนี่ยหันหลังกลับไปพี่บูลบอกเลยจังหวะนี้เขาเน้นเลยว่าภาพที่เห็นเนี่ยหัวตอนนี้มันมีพวกของเหลวพวกแบบช้ำเลือดช้ำหนองศีรษะที่ถูกบดขยี้โดยล้อรถบรรทุกอ่ะดั้งยุบเข้าไปตานี่คือแบบบี้เข้าไปเหมือนเกือบจะผิดทรง
อืม
อืม
แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยตาคู่นั้นน่ะมันเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
อา
แล้วก็เหมือนแบบชำเลืองมองซ้ายขวา
เออ
แล้วก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่ามึงจะเอากูไปไหนมึงจะเอาหัวกูไปไหนกูยังไม่อยากตายมึงอย่าเอาหัวกูไปต่อเท่านั้นแหละจากที่เขาถืออยู่เนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยแต่อย่างที่บอกว่าคนที่มีอาชีพทางด้านของสัปเหร่อเนี่ยตกใจแต่มีอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะคุมสติได้ดี
อืม อืม น่าจะเจอมาเยอะ
ถูกต้องแล้วด้วยความที่อยู่ในสายอาชีพเนี่ยเขาต้องมีคาถาอาคมต่างๆพี่บุญเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เจอช็อตอยู่นะกำลังจะก้าวขึ้นไปบนบันไดเมนเนี่ยเขาก็เลยมีการไล่คาถานะฮะส่วนตัวของเขาจนกระทั่งภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนหน้าเขาตอนนี้เงียบหายไป
อืม
เขาก็เลยนำหัวเนี่ยช้อนกันไปนะครับโดยที่ไม่ได้บอกญาติของผู้เสียชีวิตที่อยู่ข้างบนเมนว่าเจออะไรมานะครับก็เลยเอาขึ้นไปเอาไปไว้ในโลงศพที่เตรียมเอาไว้สำรองแล้วเอาผ้าห่อเอาไว้เหมือนเดิมปิดไว้เหมือนเดิมทุกอย่างวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองก็จบไปนะครับโดยมีเหตุการณ์แปลกๆพอมาวันที่สามวันที่สามคือวันที่จะต้องทำการเผาแล้ว
อืม
อืม
นะครับช่วงเช้าไปจนถึงเที่ยงเลี้ยงพงเลี้ยงพระอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวันที่สามเขาเขาเขาจัดเลี้ยงหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่ามาจุดตรงช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่มีการทำพิธีเผาศพ
ครับ
นะครับ
อืม
เขาก็เอาศพศพเนี้ยพร้อมกับหัวที่ห่อผ้าแล้วเนี่ยใส่ไว้ในโลงศพยัดลงไปในเตาเมน
ค่ะ
แต่ว่าพี่บุญเล่าว่าเขาไม่ได้ปิดฝาโลงเอาฝาโลงออกใส่ไปแต่โลงกับศพที่อยู่ข้างใน
อืม
อืม
ยัดเข้าไป ปกติแล้วศพถ้าเกิดถูกการเผาเนี่ยช่วงสักบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงเนี่ย
อืม
เผาไปเรื่อยๆสักประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งศพก็จะเหลือแต่เท่ากระดูกตามปกติเวลานี้นี่ก็เหมือนกันฮะช่วงประมาณหกโมงกว่าๆหลังจากที่ใส่ไปตั้งแต่ตอนสามโมงครึ่งเผาไปปุ๊บเขาก็เปิดเบอร์มาเช็คดูเพื่อที่ว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเอาเท่ากระดูกไปให้ญาติของผู้เสียชีวิตไปทำเอ่อลอยอังคงอังคารอะไรก็สุดแท้แต่ไปเขาก็ดึงลิ้นชักที่เป็นเผาศพออกมา
ครับ ครับ
ก็ลองไล่เช็คดูเป็นเท่ากระดูกนี่แหละไหม้เหมือนเหมือนกันหมดครับ
อืม ค่ะ อืม
ไม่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 แต่มันแปลกตรงที่เท่ากระดูกที่ไหม้เนี่ยเฮ้ย
อืม
ทำไมมันมีแต่ขามีตัวมีแขนมีหัวไหล่
เออ
หัวไม่มีมีแต่เท่ากระดูกส่วนตัวหัวไปไหนในขณะที่พี่บุญเนี่ยเขาก็กำลังเช็คดูว่าเฮ้ยมันตกไปที่ร่องด้านข้างไหมด้านล่างหรือเปล่าหรือว่าอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยลึกๆช่วงจังหวะที่ยื่นตัวยื่นหัวเข้าไป
อืม ค่ะ
เขาได้ยินเป็นเสียงหัวเราะ
อืม
<laughs> ดังขึ้นมา
อืม
อืม
แต่มันดังอยู่ด้านบน
ครับ
ซึ่งด้านบนในที่นี้ก็คือปล่องของเมรุที่ใช้เผาศพนั่นเอง
อะฮะ
ปรากฏว่าด้วยความที่เขาก็สงสัยก็เลยเงยขึ้นไปภาพที่เห็นก็คือหัวของศพเนี่ย
เจออะไร?
อืม
เหมือนกับอยู่ในลักษณะเหมือนหัวดำๆแล้วกำลังก้มหน้ามองพี่บุญอยู่
เออ เออ
แล้วก็หัวเราะ <laughs> เสร็จแล้วพี่บุญด้วยความที่แบบก็ตกใจเหมือนกันก็เลยถอยมาตั้งหลักก่อนจะเอายังไงดีว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหัวมันลอยอยู่ในกลางปล่องควันประมาณนั้นสักพักเขาก็เลยมีสติยื่นหัวกลับไปทีจังหวะที่ยื่นหัวมองเข้าไปทีเนี่ยหัวมันตกลงมาใส่หน้าตึ้ง
อุ๊ย
ว้าย
อุ้ย
ฐานเถินนี่คือแบบเสียงดังสนั่นเลยนะฮะไปทั้งเมนอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอ๊ยถ้าเป็นคนอื่นคงช็อกตายแล้วสุดท้ายเขาก็เลยนำหัวเนี่ยมาไล่คาถาตามวิชาที่เขามีติดตัวไว้
ครับ เกลียด ครับ
เสร็จแล้วทุกอย่างเหมือนจะสงบเขาก็เลยเอาหัวเนี่ยเผากลับไปอีกทีหนึ่งพอเผากลับไปอีกทีหนึ่งทีนี้ก็เป็นอาการปกติ
อ๋อ
อา
กลายเป็นเท่ากระดูกไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเรื่องของศพคนนี้จากที่พี่บุญเล่าให้ฟังก็คือไม่เคยมาข้องเกี่ยวข้องแวะอะไรกับพี่บุญอีกแต่มันมีเรื่องแปลกตรงที่ก่อนจะจบท้ายสุดเนี่ยพี่บุญเล่าว่าช่วงจังหวะที่ย้อนกลับไปคืนที่สองที่เขาไปเอาหัวที่อยู่นอกเมนเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เขาเอ่อไล่คาถาอะไรไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าจิตจิตหนึ่งของเขาเนี่ยสามารถสื่อกับเจ้าของหัวอันนี้ได้
อืม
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 คล้ายๆเหมือนกับวิญญาณตนนี้เป็นวิญญาณตายโหง
ครับ
แล้วเขาอาฆาตแค้น
อืม
แล้วมีความรู้สึกบอกว่าเหมือนหัวนี่กำลังสื่อให้พี่บุญทราบว่าที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาเสียจากอุบัติเหตุเพราะว่าสิบล้อเนี่ยไปชนเขา
อ๋อ
อืม
แล้วรถสิบล้อก็ทับขยี้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เข้าไปโดยที่ครั้งแรกเนี่ยศพนี้ยังไม่เสียชีวิต
อืม
อา
แต่ว่าคนขับสิบล้อเนี่ยถอยกลับมา
อุ
โอ้ย้
้ย
เหยียบเขาซ้ำอีกทีนึง
ำ อืม
แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือคนขับสิบล้อที่ในคืนแรกที่เอาหัวมาให้กันเนี่ย
ถือหัวมาอืม
เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่เขาเนี่ยออกไปทำธุระนอกบ้านด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไปชนกับสิบล้อ
ฮะ
อืม
เสียชีวิตคาที่
ตายแบบเดียวกัน
ตายแบบเดียวกันแล้วที่สำคัญคือศพของคนขับสิบล้อคนนี้ก็มาเผาอยู่ที่วัดวัดเดียวที่พี่บุญเป็นสัปเหร่อด้วย
อืม
อังคารคลุมโปง